หนึ่ง สอง สาม ระเบิดเปล่า
เอ้ยมีของเล่นจริงๆค่ะ
ไหนคะดูขอดูหน่อยลูก
แทน
ทำไมของมาม่าลายชัดกว่าหนู
อืม อร่อยจังเลยอ่ะ
ผิดด้าน พอดีแพบรีวิวมา
Pony Pam รีวิวมาแล้วค่ะ
แล้วค่ะ Pony Pam รีวิวมาแล้วค่ะ
นี่
วันนี้เราจะมารีวิวกินขนมเหรอน้องไฮ
มากินคุกกี้กับขนม
มากินคุกกี้กับขนม
มาแล้วลูกจ๋ารีวิวขนมที่พวกหนูอยากได้
ลูกจ๋า ที่หนูอยากได้
วันนี้นะคะเป็นขนม เกาหลี โคเรียนะคะเป็นขนมโคเรีย
มา กินกันดีเลย
เนื่องจากว่าขนมวันนี้ขนมเราน่ารักมากนะคะ เจ้าแสบของเราก็เลยคึกเป็นพิเศษ <laughs> ทีนี้
ดูนะที่ น้ำเป็ด
เรามาโชว์ทุกคนกันดีกว่าวันนี้เรามีขนมบ้างอะไรบ้าง
เอาอะไรก่อนคะ
กินอันนี้ก่อน
โชว์ทีละอันก่อนเนาะดีไหมดีไหม
เริ่มจากน้ำก่อน
นี่แน่นอนเด็กๆทุกคน
อันนี้ pororo
pororo pororo นี่น้องแพมเขาบอกว่า
โพโลโลไม่ใช่เหรอคะ
pororo pororo เหมือนกันไหมคะไม่เหมือน
ทำไมเหมือน pororo กับโพโลโล
ต้อง pororo
หนูว่าโพโลโล
ต้องโพโรอ๋อพี่แพมออก accent แบบ ยุโรปแม่ออก accent เอเชียค่ะ <laughs> นี่ข้างหลัง น่ารักมากเลย
ทำไมข้างหลังน่ารัก
แล้วก็อันนี้ เยลลี่ เป็นรูปหัวใจอ่ะน่ารักมากเลย
อันนี้
โอเค
หนูอยากเอาอันนี้ก่อนเลย
มา เราจะกินอันไหนก่อนคะ
หนู
นี่อันนี้
อู้
อยากกินน้ำ
ก่อน
เราลืมแนะนำน้ำมีน้ำ
จุ๊บจุ๊บ
พีชอะไรสักอย่าง
มากินน้ำ
แล้วก็มี
พีชอะไร
แน่นอน
น้ำจุ๊บจุ๊บรสองุ่น
ค่ะจะกินน้ำก่อนเลยเหรอคะ
หนูอยากกินน้ำก่อน
โอเค
หิวน้ำ
โอเคงั้น
แม่หนูหิวขอกินน้ำ
หิวน้ำหนูอยากกินน้ำนี้
ได้ครับได้เด็กๆอย่าไปกระแทกมันน้ำอัดลมมันระเบิดได้นะ ถ้ากระป๋องมันจะโดนกระแทกอะบูม จริงๆลูกเรื่องจริงเหมือนพวกโค้ก
โค้ก
ระเบิดเราจะกิน
ดีดีดี
โอ้ไม่ต้องเศร้าไม่ต้องเศร้ามันเรางั้นเรามาเสี่ยงดวงลองเปิดกันดูไหมเขามันจะระเบิดหรือเปล่า เอาแล้วนะ ชูปชุบรสองุ่น
มันจะระเบิดว่า ดื้อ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 
ไม่อยากแกะ
หนึ่ง สอง สาม ระเบิดเปล่า
ไม่
เฮ้ย
อุ้ยมันเห็นไหมเห็นไหมโอ้มันดีดแบบว่ามันปุ๊บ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 ขึ้นมาเลยอ่ะดมดม แพงกินนะ หอมหอม
หิวน้ำหนูขอด้วย
เป็นไงบ้างคะเป็นยังไงบ้างคะอร่อยไหม
อร่อยหวานมาก
อร่อยไวอ่ะผ่านไปหนึ่งอย่างชูปะชูปรสองุ่น
เป็นน้
อย่างที่สองที่หนูอยากกิน
อย่างที่สอง
กินแบบ
โอเคอุ้ยน้องสำลักใจเย็นใจเย็นพอก่อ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 นครับวางไว้ก่อนนะคะ
อยากกินชินจัง ทำไมอยากกินชินจัง
ใช่ใช่มามีก็อยากกินอันนี้มากเลย ขนมชินจังก็แสดงว่าที่เกาหลีก็คงจะฮิตการ์ตูนเรื่องชินจังเหมือนกันนะคะเนี่ยอ่านก่อนนะซัมยางแม่อ่านออกด้วยล่ะ
ก็มันภาษาอังกฤษ
<laughs> ภาษาอังกฤษน้องแพมงงนึกว่ามีอ่านภาษาเกาหลีออก Original อะไรไม่รู้ซิง1973โหมันขนมเก่าแก่เหรอเนี่ย
เอาไว้มันก็เป็นการ์ตูนยุคเก่าค่ะ
โอ้
มันเป็นการ์ตูนยุคเก่า
โอ้ ไม่หมายถึงว่าบริษัทขนมเนี่ยขนมอันเนี้ยขายมานานแล้วลูกไม่ได้ว่าหมายถึงชินจัง
อ๋อ
ไม่มีฉลากภาษาไทยด้วยเพราะฉะนั้นมามีก็จะไม่รู้ว่ามันคืออะไร แกะกันเลยนะคะ
แต่มาม่ามีรูปขึ้นมาให้ด้วยนะ
ำมันก็กินมันใน
แกะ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 กัน
ทำไมไม่มีขนมโกโกวา
ขนมโกโกวา คืออะไรขนมโกโกวา
ไงถึงขนมที่เกี่ยวกับสควิดเกม
อ๋อเป็นตัวเด็กผู้หญิงนั่นใช่ไหมคะเดี๋ยวอีกหน่อยก็ต้องมีคอยดูสิคะจะแกะแล้วนะทุกคน
ค่ะ
เหมือนมันจะแถมของเล่นด้วยเลยค่ะ
ไหนไหนไหนี่
เน ยตรงรูปมุมเนี่ย
ลูกจ้ากันไก่ที่หนูอยากได้
เราจะเปิดชินจังที่เราอยาก
ลูกจังที่หนูอยาก
ไม่อยากเรียนไม่ได้
ชิม
แล้วเขาของเล่นที่หมาว่า
ไม่รู้ก็มาม่าเห็นมันมีรูปเนี้ย มีขนมจริงๆเอ้ยมีของเล่นจริงๆค่ะ
ไหนคะดูขอดูหน่อยรูปอะไร
แทนแท นอ้าวผิดด้านแทนแทน
หนูขอดูหน่อยรูปอะไร
เป็นแทททูหรือเป็นอะไรลูก
ไม่รู้อ่ะ มันเป็นรูปอะไรอ่ะ
เดี๋ยวมามีดูซิ
เป็นรูปอะไรหนูยังไม่รู้เลย
ใช้ทักษะ ที่เคยเป็นติ่งเคป๊อปมาดูซิ
ติ่งเคป๊อป
<laughs> อ่านภาษาเกาหลีเกี่ยวกับการเป็นติ่งเคป๊อปไม่เกี่ยวเลยลูก แม่ว่า tattoo ค่ะมามีว่า tattoo นะ เนอะ
ติ่งเคป๊อป ติ่ง BTS เหรอคะ
แกะอยากรู้แกะยังไงค่ะ ตอนสมัยมามีเป็นวัยรุ่นนะวง BTS ยังไม่เกิดเลยค่ะลูก
อ๋อเหรอคะ
จริง
หนูก็ไม่เคยดูวงเกาหลีหนูเคยดูแต่แบล็คพิงค์
โอ้เป็นสติกเกอร์ค่ะเป็นสติกเกอร์นูนๆด้วยค่ะสติกเกอร์นูนๆนะ
ในหนูลองจับดูสิ
ให้น้องแพมดูเป็นสติกเกอร์นูน
อุ้ยตกตกตก
ๆโอ้ทีนี้ ขนมที่เขียนว่าจำหน่ายมาตั้งแต่ปี 1973 ก่อนมามีเกิดอีกนะคะ มามีจะชิมแล้วนะอุ๊ยมีรู โดนแห้ง มีรู
โอ้ย อ๋อ
มีรูเกาะ
มันต้องชิม
นี่อร่อยเหมือนกันนะ
อุ้ยมันหวานหวาน
มันอร่อย
เนาะ อืม
หนูนึกถึงข้าวเกรียบโรยน้ำผึ้ง
เฮ้ย อืม
ข้าวเกรียบใส่น้ำผึ้งอะค่ะ
อร่อย อืม
ข้าวที่มันเป็นเม็ดข้าวอบอะค่ะหมา
ค่ะ
ข้าวอบที่มันใส่น้ำผึ้งอะหรือชอบเบือดเลย
วิธีการกินพวกขนมมีรูที่ถูกต้องนะคะ เอานิ้วจิ้มเข้าไปในนี้นะคะ แล้วเอาเข้าปาก
แล้วมันบีบไปทีนึง เอาเชือกมาร้อยเป็นสร้อยแล้วก็กัด
อืมอร่อยจังเลยอ่ะ
อร่อย
อืม
อร่อยมากเลย
มันดูเป็นขนมที่มีประโยชน์นะคะเนี่ย
แต่มันแล้วมันจริงๆมีประโยชน์หรือเปล่า
อืม จริงค่ะ มันมีงา
เพิ่มพอหน่อย
นี่ไง มีคำว่า DHA มามีอ่านออกหนึ่งคำ DHA บำรุงสมอง บำรุงสมอง อร่อยจังเลยกินอะไรอีกดีอ่ะ
นุกกี้กินนุกกี้
คุกกี้เหรอครับ
pororo
บิสกิต pororo อันนี้ก็แนวมีประโยชน์เหมือนกันนะ มีแคลเซียม มีวิตามิน แกะกันค่ะ
นี่มาม่าตรงนี้มี pororo แล้วก็มีของด้วย
จริงๆ รู้ไหมอะไรรู้อะไรไหมคะลูก
อะไรคะ
เพราะว่าขนมเหล่านี้นะพีทเป็นคนส่งมานะพีทก็จะเลือกแล้วว่ามันต้องมีประโยชน์ <laughs> กินขนมทั้งทีก็ให้มันมีประโยชน์ด้วยเนาะ ฟู ฟุ
นี่
อุ้ย
น่ากินอ่ะ
ห่ อน่ารักชนะเลิศมาก
มาม่าหนูว่าผม
แกะแล้วนะคะ ห่อน่ารักขนาดนี้ดูสิ
ชนะเลิศแน่
จะอร่อยขนาดไหน อุ้ย อุ้ยหอม
มีรูปอะไรบ้าง
หอมนมฟุ้งเลย
โอ้ไปยัง
มีรูปเพนกวินตัวนั้นที่ชอบไหม
เอ้ย รูปอะไรครับน้องพาย
ไหนพี่ขอดูหน่อย
น้องแพมดูสิ
อ๋ออันนี้ไม่ใช่ ตัวนี้
นี่ตัวเด็กผู้หญิงอะค่ะ
เฮ้ยตัวนี้ตัวที่หนูชอบ
ตัวเด็กผู้หญิงชื่อตัวอะไรคะลูก
หนูไม่รู้ชื่อ
ไม่
นี
มันอ่ะ
คนกิน่
มามีได้ pororo มามีได้ pororo แล้วค่ะ จะกินแล้วนะคะ
โพโลโลต่างหาก
เรากินเอง
อ้าวน้องพายได้มามียอมให้น้องพาย
หนูกินตัวนี้ไม่รู้ชื่ออะไร
ตัวผู้หญิงชื่ออะไรนะ
ไม่รู้มันตัวชื่อ
นี่มามีก็ได้ตัวเด็กผู้หญิงอีกแล้วติ้ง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 กินแล้วนะคะ
ทำไมของมาม่าลายชัดกว่าหนู
อร่อยจังเลยอ่ะ
เอาผิดด้าน นี่อร่อย
อร่อยลูก อร่อยมาก เค็มๆ นมนมเค็มๆนิดๆนะคะ แล้วก็แบบ หอมนมอ่ะ อร่อยมาก ทุกคนค่ะ อร่อยมากนะ
อร่อย
อร่อยมาก ตายแล้ว อร่อยทุกอย่างเลยอ่ะ มาการองแซนด์วิช บิสกิต ลองแกะดู
เขาบอกตั้งแต่ออกอัน
โอ้
เอาไว้รีบมานั่งดีกว่า
ลองแกะดู แกะสีฟ้าเนาะ
เสีย มาเสีย
อู้ โอ้เป็นสีเขียว อ้าวมันเละอ่ะ
ไหนอ่ะ
ว้ายมันเละเสียดายเสียดายไม่เป็นไรไม่เป็นไรหม่าม้าเจนมาม่ามามีกินเองนะ
แม่ขอกินก่อน
หอมหอมหอม
หนูเคยกินแล้ว
นี่เสียดาย อร่อย เป็นไงบ้างลูก
อร่อยปะ
คือมันไม่ใช่มาการองจริงๆนะคะมันเป็นบิสกิตบิสกิต
น้องพันธุ์มันขอกินด้วย ยังไม่เคยกินสีนี้
อือฮึ แต่แล้วอร่อยทุกอย่างเลย
นี่รสส้มอร่อย
อืม
รสส้มอร่อยอร่อย
เออส้มเลยเหรอคะอืม
ข้าวเหนียวส้ม นี่หนูชอบครีมข้างในมันอะ
อืม
ปาดไปทิ้ง
แล้วก็
นี่ครีมข้างในอร่อย
เหรอลูกอืม สีชมพูไหม สีชมพูไหม โอ้บิสกิตมาการอง
มาครีมหนูว่าคุณนะเหมือนอะไรสักอย่างอะแต่ตรงสเปคหนูเลย
น่ารัก น่ารัก หอมสตรอเบอรี่มากเลย กินเลยนะคะ อืมสตรอเบอรี่สตรอเบอรี่ แกะห่อนี้ไหม
ไม่เหลือ
banana kick banana snack
มันไม่เปรี้ยวขอเค้กอะค่ะ
ขนมอบ
เค้กต่างหาก
ขนมอบกรอบรสกล้วยหอมคือกินเสร็จแล้วไปเตะบอลไง kick the ball
เค้กเลยแล้วก็เค้ก
kick the ball แกะแล้วนะ banana kick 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 ดูสิเป็นยังไงเอ่ย โอ้โห กลิ่น กล้วยแบบว่าตลบอบอวนมาก
หนูขอลองกินบ้างหนูขอลองกินบ้าง โอ้โห
กล้วยจริงๆอ่ะ
อันนี้มันกล้วยหอมที่ชัด
อ้าวเหรอเหมือน
ไม่ใช่ขนมแล้ว
น่า
มันไม่ใช่ขนมแล้วมันเป็นกล้วยหอม
อืม อืม อร่อยลูก
หนูกินด้วย
อร่อยค่ะ
กินด้วย
กล้วยกล้วยนมนม อร่อยนะ เราจะลองน้ำพีชดูไหมคะ
แค่
น้ำพีช น้ำพีช น้ำลูกพีชผสมโยเกิร์ตแกะดีกว่า
ไม่น่าจะชอบนะเพราะว่าหนู
เป็นไงบ้างคะ
ก็อร่อยดีค่ะแต่หนูว่าหนูชอบน้ำองุ่น
อืม
หนูว่าน้ำองุ่นอร่อย
อืม
ที่สุดถ้า ลองลงมาจากมากอนลองนะ บินผ่านมากะลอ
อืม อืม
มากะลอ
สรุปว่าขนมเกาหลีรอบนี้ของเราอร่อยทุกอย่างเลยค่ะ
เย้
ถ้าชอบคลิปทานขนมสนุกสนุกน่ารักแบบนี้ อย่าลืมกดติดตามเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะ วันนี้พวกเราลาไปก่อน
บ๊ายบาย
บ๊ายบายค่ะ กินขนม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 
กินต่อ ขอกินด้วยไม่กินน้องไทยนะมันอร่อย
คุกกี้ก็อร่อยมาก